ไม่ว่าพ่อแม่ผู้ปกครองคนไหนก็อยากให้ลูกหลานของตนได้รับการศึกษาที่ดี เรียนเก่ง มีอนาคตที่ดี แต่ความเป็นจริงมีอยู่ว่า จากการประเมินผลการเรียนเด็กไทยของพิซซ่า ทิมส์ และผลการสอบโอเน็ต ร่วงหมด เพราะอะไร ทำไมผลการเรียนของเด็กไทยจึงเป็นเช่นนี้ เพราะงบประมาณด้านการศึกษาน้อยเกินไปหรือเปล่า ไม่ใช่ หรือเพราะครูได้เงินเดือนน้อยเกินไป ก็ไม่ใช่ ปัญหาการขาดคุณภาพของการศึกษาไทยไม่ได้อยู่ตรงที่ขาดแคลนทรัพยากร แต่อยู่ตรงที่ขาดประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากรต่างหาก แล้วมันเป็นเพราะอะไร ก็เพราะระบบการศึกษาไทยที่เป็นอยู่นี้เป็นระบบที่ขาดความรับผิดชอบหรือ accountability ในทุกขั้นตอน ทำไมเราถึงพูดแบบนั้น ลองมาดูเรื่องการรับผิดชอบในระบบการศึกษาไทยกัน สมมุติเด็กคนหนึ่งมีผลการเรียนไม่ดี พ่อแม่กลุ้มใจ แต่พ่อแม่และเด็กจะไปถามหาความรับผิดชอบจากใครดีล่ะ ครู ทุกวันนี้ครูไม่ได้ถูกประเมินจากผลการเรียนของเด็กโดยตรง แต่จากผู้อำนวยการโรงเรียน ครูจึงต้องมุ่งทำงานด้วยความคาดหวังรางวัลจากผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งผู้อำนวยการโรงเรียนก็ทำงานเพื่อผู้อำนวยการเขตพื้นที่ ซึ่งผู้อำนวยการเขตพื้นที่ก็ทำงานเพื่อข้าราชการระดับสูงในกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งข้าราชการระดับสูงในกระทรวงศึกษาธิการก็ทำงานเพื่อนักการเมือง ซึ่งทุกคนอาจจะคาดหวังว่านักการเมืองนั่นแหละก็มีหน้าที่ย้อนกลับมาทำงานเพื่อประชาชน แต่สายความรับผิดชอบยาวไกลเสียขนาดนี้ เมื่อเกิดปัญหาแล้ว ไม่มีใครรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ตนเองต้องรับผิดชอบและรีบแก้ไข แล้วมันจะเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพได้อย่างไร หนทางแก้ไข ลดสายความรับผิดชอบอันสุดจะยาวยืดนั้นให้สั้นลงจะดีไหม ให้การศึกษาเป็นเรื่องที่พ่อแม่ เด็ก ครู และโรงเรียนมีส่วนร่วมกันโดยตรงในการจัดการและแก้ไขปัญหา โดยให้ผลการเรียนของเด็กเป็นตัวประเมินผลการทำงานของครูและโรงเรียนโดยตรง ถ้าเด็กเรียนไม่ดี ครูต้องเป็นผู้รับผิดชอบ ผู้บริหารโรงเรียนรับผิดชอบ โรงเรียนรับผิดชอบ ถ้าเด็กเรียนดี ครูได้รางวัล ผู้บริหารโรงเรียนก็ได้รางวัล โรงเรียนก็ได้รางวัล และให้พ่อแม่เข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการการศึกษาและโรงเรียนของลูกได้ด้วย หนทางที่ว่านี้เป็นจริงได้ด้วยแผนบันไดสามขั้นเพื่อการปฏิรูปการศึกษาไทย ทั้งในเชิงหลักสูตรการเรียนการสอนและวิธีประเมินผล ขั้นที่หนึ่ง ปฏิรูปหลักสูตรการเรียนการสอน ทำข้อสอบส่วนกลางให้ได้มาตรฐาน เน้นให้เด็กคิดวิเคราะห์ มีทักษะในการอ่านการเขียน และจัดการเรียนการสอนให้เด็กๆทำข้อสอบแบบนี้ได้ และอย่าลืมเปิดให้ท้องถิ่นเข้ามาช่วยคิดหลักสูตรด้วย เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้จากสิ่งใกล้ตัว ขั้นที่สอง ปฏิรูปการประเมินผลการศึกษา เมื่อเด็กทำข้อสอบส่วนกลางแล้ว ก็เก็บข้อมูลผลสอบให้เป็นระบบ แล้วเปิดเผยให้คนทั่วไปได้รู้ คราวนี้ครูและโรงเรียนก็จะกลายเป็นผู้รับผิดชอบต่อผลการเรียนของเด็กโดยตรง เพราะถ้าผลของเด็กโรงเรียนไหนออกมาดี พ่อแม่อื่นๆ ก็จะอยากส่งลูกๆเข้าเรียนที่นั่นกันมากมาย ส่วนโรงเรียนไหนผลไม่ดี ผู้บริหารและครูก็ต้องเร่งปรับปรุงตัวเอง แต่มันจะสำเร็จแบบนี้ได้ โรงเรียนต้องมีการบริหารจัดการที่เป็นอิสระจากระบบรวมศูนย์ พ่อแม่เข้าไปมีส่วนร่วม รัฐคอยช่วยอยู่ห่างๆ ด้วยการให้งบประมาณ เป็นรางวัลและแรงจูงใจ แก่โรงเรียนตามจำนวนหัวของนักเรียนที่มี ขั้นที่สาม ปฏิรูปการสนับสนุน แต่นี่ไม่ได้แปลว่าโรงเรียนที่คุณภาพยังไม่ดีจะถูกทอดทิ้งไปเลยนะ ศูนย์กลางต้องเข้ามาช่วยชดเชยความเหลื่อมล้ำตรงนี้ เช่น ช่วยเหลือด้านบุคลากร เทคโนโลยี อุปกรณ์ และอื่นๆอีกมากมาย แบบพอดีพอดี ไม่มากเสียจนครูและโรงเรียนไม่พัฒนาตนเองเลย เมื่อเราปฏิรูปทั้งสามขั้นแบบนี้ ประเทศไทยก็จะมีระบบการศึกษาใหม่ ที่ครูและโรงเรียนช่วยกันรับผิดชอบต่อการเรียนของเด็กๆโดยตรง พ่อแม่ก็มีส่วนร่วมโดยตรง รัฐคอยหนุนเสริมอย่างถูกทาง ทุกโรงเรียนก็จะเข้มแข็งขึ้น ซึ่งผลคือเด็กๆ ก็จะได้รับการศึกษาที่ดีขึ้น และมีผลการเรียนที่ดีขึ้น นี่ล่ะ ทางออกของการศึกษาไทย
Leader is a person who has knowledge and capability in order to be a role model for other in the community. Educational leader refers to a person who has knowledge and be able to give guidance and be a role. Leaders who are qualified: one. Knowledge, two. Initiative, three. Courage and firmness, four. Human relations, five. Fairness and honest, six. Patience, seven. Alertness, eight. Loyalty, nine. Modesty. Role of educational leader: one. Analyze and synthesize policies, two. Manage educational institutions as works, three. Govern educational institutions, four. Leadership, five. Encourage and support, six. Prepare annual report, seven. Comment on how to improve, eight. Responsible for other assigned job. The differences between leader and manager. one. Manager is the title being assigned. two. Leader or leadership can influence others. Comes from one's heart, from one's faith, and it produces something creative. Role of modern leadership. Freely express themselves, however, in a positive way to others in the community.
ขาดความรักสามัคคี มารวมใจรวมความ
ผู้นำหรือผู้นำทางการศึกษาต้องแสดงออกโดยอิสระ อิสระยังไงล่ะ
อิสระก็คือกล้าที่จะคิดนอกกรอบ กล้าที่จะทำอะไรที่คนอื่นเขาไม่ทำกัน แล้วสิ่งที่ทำนั้นมีประโยชน์ต่อคนหมู่มากหรือตัวของเขาเอง
ใช่แล้ว แล้วต้องมีผลดีต่อผู้อื่นและสังคม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผู้นำทางการศึกษาต้องเป็นแบบอย่างด้านการศึกษาแล้วต้องมีความรู้ความสามารถ ใช่หรือไม่ครับ
ใช่ครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ประเทศไทยของเรานี่คือไม่มีผู้นำทางการศึกษาที่ดี จึงทำให้การศึกษาของประเทศไทยเนี่ยมันไม่ค่อยได้มาตรฐาน เพราะฉะนั้นถ้าเรามีผู้นำทางการศึกษาที่ดี ประเทศชาติของเราก็จะจะยิ่งเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ขอบคุณครับ
อย่าท้อแท้ แม้ท้อได้แต่อย่าถอย จงก้าวไป แม้ไฟจะไหม้โลก จงก้าวไป แม้โชคจะหลีกหนี จงก้าวไป แม้ใครไม่ใยดี จงก้าวไป แม้มีคนนินทา จงก้าวไป บนแนวทางอย่างสร้างสรรค์ จงก้าวไป ไม่หวั่นมวลปัญหา จงก้าวไป เพื่อแพร่ไฟ พัฒนา จงก้าวไป เพื่อพัฒนาการศึกษาของชาติไทย
การศึกษานำพาประเทศชาติ เพื่อเด็กไทยฉลาดในการเรียนรู้ เป็นภาระของแม่พิมพ์พ่อครู ประสิทธิ์ประสาทความรู้ด้วยความภาคเพียร พ่อแม่ต้องร่วมด้วยช่วยกัน แบ่งปันภาระของคุณครู คอยถามไทยลูกน้อยที่อุ้มชู คอยเฝ้าดูอย่าให้เดินหลงทาง ครูอาจารย์ร่วมกันผู้ปกครอง ดังแสงทองส่องประกายไม่เลือนราง เพื่อเมืองไทย